พูดถึงการถ่ายภาพครับกล้องและเลนส์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับแต่สิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของแสงนั่นเองครับถ้าคุณมีแสงที่คุณภาพดีแน่นอนว่ามันจะทำให้คุณได้ภาพที่ดีไปด้วยครับผมและวันนี้ฮะถ้าคุณมองหาไฟ LED สักตัวหนึ่งครับผมมีมาแนะนำซึ่งมันคือ LED แห่งปี 2021 เลยครับ ก่อนหน้านี้ฮะ Hilight เนี่ยออก LED มาตัวหนึ่งแล้วครับเป็น HL96 นะตัวนั้นก็จะเป็นแบบว่า LED ประมาณนี้เลยฮะอาจจะบางกว่านี้นิดนึงครับผมแล้วก็อาจจะเบากว่านี้นิดนึงและฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าตัวนี้ฮะแต่ตัวนี้นี่คือเรียกว่ายก RGB มาใส่แล้วครับทำให้ฟังก์ชันของเขาเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยครับในขณะที่คุณภาพทุกอย่างเนี่ยยังดีเหมือนเดิมครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับผมเริ่มจากองค์ประกอบภายนอกของเขาครับวัสดุภายนอกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยฮะก็คือแข็งแรงทนทานเหมือนเดิมฮะเป็นโลหะทั้งชิ้นเลยรวมถึงกรอบรอบๆเนี่ยก็คือจะมีความหนามากๆครับอันนี้ก็แน่นอนฮะเรื่องของการตกหล่นเนี่ย คือสามารถตกหล่นได้แบบสบายๆเลยฮะเรียกว่า ใช้ไปเนี่ยมันต้องมีการตกหล่นอยู่แล้วตัวนี้ถือว่าการเรื่องของ drop proof มาได้อย่างดีมากๆครับรวมถึงซีลต่างๆของเขาฮะตัวนี้ก็คือถือว่างานประกอบเนี่ยดีมากๆครับเขาก็ใช้คำว่า moisture proof ฮะก็คือถ้ามีละอองน้ำมือเปียกอะไรไปจับเนี่ยก็คือถือว่าป้องกันได้นะแต่ไม่ใช่ water proof ถึงขั้นไปจุ่มน้ำอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่ได้ครับผมอันนี้ก็ถือว่าองค์ประกอบและงานของเขาเนี่ยจับภายนอกคือหรูหรามากๆครับผมทีนี้มาดูฟังก์ชันของเขาบ้างฮะมีปุ่มง่ายๆไม่กี่ปุ่มครับผมแต่ก่อนที่จะไปถึงปุ่มเลยผมเห็นสิ่งที่ให้มา built in มาก็คือเรื่องของรูต่างๆฮะอันนี้เป็น1:4ฮะก็คือรูเนี่ยเท่ากับใต้ body กล้องนะเวลาเรามีอุปกรณ์ยึดติดจับอะไรเนี่ยก็คือสามารถใส่เข้าไปแนวตั้งฮะก็คือแนวนี้ได้หรือว่าแนวนี้ก็มีให้เหมือนกันฮะ2จุดตรงนี้ครับผมรวมถึงรูตรงมุมตรงนี้ก็คือสำหรับ ห้อยสายคล้องคออะไรแบบนี้ฮะหรือว่าอาจจะเป็นสายแล้วไปห้อยกับขาไฟอะไรแบบนี้ก็ถือว่า เจาะในฟังก์ชันตรงนี้มาให้ด้วยครับผมรวมถึงพอร์ตของเขาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต USB-C ฮะอันนี้เป็นพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จเข้านะแล้วก็มี USB รูใหญ่ปกติอันนี้ฮะเป็นฟังก์ชันแบบ power bank ด้วยครับในส่วนของ USB ช่องนี้นะฮะก็คือสามารถเอาไปชาร์จกับพวกมือถือหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้ครับผมตรงนี้ก็คือมีทั้ง Input แล้วก็ Output ออกมาครับผม เพราะว่าความจุของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมากถึง 5,000 มิลลิแอมแปร์ฮะโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะประมาณมือถือ2เครื่องเลยอะไรแบบนี้ฮะเรียกว่าใช้กันยาวๆฮะ รวมถึงข้างบนครับก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มฮะเป็นปุ่มโหมดกับปุ่มเปิดปิดง่ายๆแบบนี้ฮะ2ปุ่ม ด้านข้างฮะจะเป็นตัว dim ฮะก็คือเพิ่มลดกำลังฮะอันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นก็เพิ่มเลื่อนลงก็ลดนะแล้วก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันฮะอันนี้แหวนเนี่ยจะสามารถปรับขึ้นลงได้แล้วก็กดได้ด้วยฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาฮะส่วนความแรงของเขาฮะอยู่ที่ 500 ลูเมนนะหรือว่า 1,200 ลักครับผมและด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมแปร์เนี่ยถามว่าใช้ได้นานเท่าไหร่ฮะอันนี้อยู่ที่กำลังในการเปิดนะถ้าเราเปิดแค่ 1% เนี่ยโอ้โหใช้กันไป 17 ชั่วโมงอะไรแบบนี้เลยฮะแต่ถ้าใช้ 100% อะไรแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ฮะก็จะมีหน้าจอข้างหลังบอก แต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฟังก์ชันที่ใส่มาเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับทีนี้มาดูกันครับว่า Hilight HL 190 RGB เนี่ยมีฟังก์ชันและโหมดอะไรกันบ้างครับผมโดยเริ่มที่ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่ม 2 ปุ่มครับก็คือปุ่มเปิดปิดกับปุ่มโหมดครับผมส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นแหวน 2 อันครับแหวนบนก็จะเขียนว่า dim ก็คือเพิ่มลดกำลังครับผมส่วนข้างล่างก็จะเป็นฟังก์ชันง่ายๆแบบนี้ครับผมลองกดค้างฮะเพื่อการเปิดครับก็จะโชว์หน้าจอขึ้นมาแบบนี้ฮะ อันนี้คือโหมดแรกที่เรียกว่า CCT ครับผมเราอยู่ในหน้าจอแบบนี้แล้วตรงนี้จะเขียนว่า 2.6H ครับก็คือใช้ได้อีก 2.6 ชั่วโมงครับในขณะที่กำลังเนี่ยอยู่ที่ 50% ครับถ้าผมเพิ่มกำลังไปเป็น 100 เนี่ยเวลาก็จะลดลงฮะเหลือ 1.5 ชั่วโมงนั่นเองครับในขณะที่ถ้าลดกำลังลงไปนะเหลือแค่ 1% เนี่ย เวลาก็จะเพิ่มไปเป็น 15 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับอันนี้ผมขออนุญาต เลื่อนไว้ที่ประมาณ 50% ก่อนแล้วกันครับผมโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดของการถ่ายภาพแบบปกติฮะก็คือเรื่องของไฟสีส้มสีขาว white balance ของเรานั่นเองครับผมโดยที่ตรงนี้จะโชว์เรื่องของ color temperature ฮะหรือว่าอุณหภูมิของแสงนั่นเองครับผมถ้า 2,500 องศาเคลวินฮะแน่นอนมันก็จะอมส้มๆแบบนี้ฮะแบบมือผมที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนปุ่มแหวนฟังก์ชันขึ้นแบบนี้ฮะ ก็จะเพิ่มเป็น 3,500 ฮะเพิ่มทีละ100หนึ่งก็ได้ครับผมหรือว่าถ้าเพิ่มค้างเลยกดดันขึ้นค้างเนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ 9,900 องศาเคลวินฮะแน่นอนก็จะอมฟ้าๆแบบนี้กันเลยทีเดียวครับผม ทีนี้มาดูโหมดที่ 2 กันครับ กดปุ่มโหมดข้างบนด้านนี้ฮะทีหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นโหมด HSI ฮะก็คือเรื่องของ Hue ฮะแล้วก็ Saturation นั่นเองครับ ถ้ากดปุ่มฟังก์ชัน1ครั้งฮะ ลูกศรตรงนี้จะเลื่อนไปอยู่ที่ตัว H ครับก็คือเรื่องของ Hue ฮะเราสามารถเลือกเป็นองศาได้ครับก็เรียกว่าถือว่าถ้าเป็นวงล้อกลมๆเนี่ย360 องศาฮะแล้วจะมีสีทุกสีอยู่ในนั้นครับถ้าเราลองเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ข้างหลังมันจะเปลี่ยนไปตามองศา 360 องศาคือ มากสุดฮะพอเลื่อนไปปุ๊บมันก็จะเป็น0องศาแล้วก็มาเริ่มที่1องศาใหม่ไปเรื่อยแบบนี้ ก็แล้วแต่เราจะเลือกสีไหนฮะในการใช้งานนั่นเองครับทั้งมีสีเขียวสีเหลืองต่างๆครับเราก็เลือกไปตามที่เราอยากจะได้เลยอันนี้คือสามารถกดปุ่มฟังก์ชันค้างขึ้นลงได้แบบนี้ครับผมในขณะที่ saturation เนี่ยถ้าเรากด1ครั้งครับ มันก็จะมีตัวลูกศรเนี่ยจะตกมาอยู่ด้านล่างครับอยู่ที่ S ก็คือ saturation แน่นอน saturation 100ฮะก็คือสีสันเนี่ยจะเข้มที่สุดฮะถ้ารู้สึกว่าสีฟ้าแบบนี้มันเข้มเกินไปอยากจะลดลงมานิดหน่อยครับก็ หมุนวงล้อลงมาสีฟ้าก็จะอ่อน drop ลงไปเรื่อยฮะเหมือนผสมสีขาวเข้าไปครับผม ก็สักสมมุติว่า37อะไรแบบนี้ก็โอเคถือว่าอมฟ้านิดๆอะไรแบบนี้นั่นคือโหมดที่2 HSI ครับ ทีนี้มาดูโหมดที่3ครับกดปุ่มโหมด1ครั้งครับผมโหมดที่3เนี่ยจะเป็นโหมด Effect ครับผม แบบนี้ฮะก็จะมีชื่อของกรุ๊ปของเขาฮะอันนี้ก็จะเป็น A1 ครับก็จะมี A1 2 3 ครับผมแล้วก็มี A B C ไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละโหมดเลยเริ่มที่โหมด A1 ก่อนฮะแน่นอนครับเขียนว่า flash นั่นเองครับก็จะยิงเป็นสีขาวๆแล้วก็เป็นแวบๆแวบๆไปอย่างนี้นะครับผมเลื่อนปุ่มฟังก์ชันขึ้นครับทีหนึ่งก็จะเป็น A2 ครับเป็น flash fast ครับก็จะยิงเหมือนยิงรัวๆหน่อยฮะเหมือนฟ้าผงฟ้าผ่าอะไรแบบนี้ครับผมเลื่อนขึ้นอีกหนึ่งครั้งฮะเป็น A3 ฮะ TV Screen ฮะก็เหมือนหลอกได้ว่าไฟที่ออกมาจาก LED ตัวนี้เป็นเหมือนหน้าจอโทรทัศน์ฮะเขาก็จะเป็นสีขาวๆฮะเต้นๆหน่อยวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนว่าหน้าจอโทรทัศน์อะไรแบบนี้ครับผมทีนี้กด1ครั้งครับมันก็จะเป็นโหมด B ฮะก็จะมี B1 B2 B3 เหมือนกัน B1 ก็จะเป็น Candle ฮะก็จะเป็นเหมือนแสงเทียนครับผม B2 ฮะเลื่อนขึ้นก็จะเป็น Flame 1ฮะจะเป็นสีแดงๆแวบๆแวบๆครับผม แล้วก็มี Flame 3ฮะอันนี้ก็จะกระพริบเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ครับผมก็แล้วแต่เอาไปใช้งานกันนั่นเองครับกดอีกหนึ่งครั้งฮะจะเป็น C ฮะ C1 ฮะ Police ครับน้ำเงินแดงสลับรัวๆแบบนี้ฮะ ในขณะที่ C2 ฮะ Ambulance ก็จะเป็น ฟ้ากระพริบครับผม C3 ฮะ Fire Truck ก็จะเป็น เรื่องของสีแดงกระพริบนั่นเองครับถ้าเป็น D กันบ้างครับ D1 ฮะ เป็นแบบนี้ฮะ สีขาวกระพริบขึ้นไปฮะแล้วก็มีกระพริบ เร็วๆแล้วหยุดครับแล้วก็มีกระพริบรัวเลยทีนี้อันนี้ สนั่นเลยครับก็แล้วแต่จะเลือกไปใช้งานในโหมดต่างๆยังไม่หมดครับมี E ครับ E ก็เป็น Chase ครับ ก็คือเรียกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยฮะ แต่เปลี่ยนช้าๆครับผม อันนี้ก็เวลาไลฟ์สดเปิดเป็น background ด้านหลังมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับผม อันที่ 2 ก็เป็น Chase Mid ครับ ก็คือเปลี่ยนเร็วขึ้นนิดนึงฮะ ในขณะที่อันที่ 3 เนี่ย จะเปลี่ยนครบทุกสีเลย แล้วก็เร็วฮะ เป็น Chase Fast ครับในส่วนของ E3 ครับ กดอีกหนึ่งครั้งฮะ ทีนี้เป็น F1 กันบ้างครับ ก็คือ Firework ครับ ก็จะเป็นสีของพลุอะไรแบบนี้ครับ มี 1 มี 2 มี 3 ครับ ก็แล้วแต่ไปเลือกใช้กันครับ ก็จะออกเน้นเป็น แดงเขียวฮะ สลับกันในหมวดต่างๆครับผมมี G ครับ G ก็จะเป็นคลับฮะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบเหมือนในผับในคลับอะไรแบบนี้ฮะ ก็จะมี ไฟประเภทต่างๆ มีคลับ 1 2 แล้วก็มีโรแมนติกฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูอะไรแบบนี้ฮะ มีทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันครับ แล้วก็ 21 preset ครับผม แบตเตอรี่ที่ built-in ด้านในฮะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฮะทำให้ใช้ได้นานแล้วก็อึดถึกทนฮะ เรื่องลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยหลายๆ คนรู้กันดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์ขนาดไหนครับผม รวมถึง LED ของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น low heat LED ฮะ ก็คือใช้ได้นานแล้วก็ร้อนน้อยฮะ ถามว่าร้อนไหมร้อนพอสมควรแต่ไม่ได้ร้อนมากฮะทำให้เราใช้ได้นาน รวมถึงการใช้กับลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยต้องเรียกว่าใช้กันยาวๆครับผม และเห็นฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ฮะแน่นอนฮะหลายคนถามว่าเอ๊ะขนาดน้ำหนักเป็นอย่างไรฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 128 มิลครับผมและก็สูงเนี่ย 71 มิลครับผมในขณะที่ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 มิลนะฮะหรือว่าเซนครึ่งเท่านั้นเองครับก็ถือว่าประมาณมือฮะสั้นกว่ามือถือแน่นอนครับผมและน้ำหนักของเขาฮะอยู่ที่ 211 กรัมครับผมเรียกว่าเป็นสุดยอด gadget ที่พลาดไม่ได้ในปี 2021 ด้วยประการทั้งปวงครับ โอ้โห เรียกว่าช่างภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอฮะ ถ้าพูดถึงไฟดีๆ สักตัวหนึ่งครับ ทั้งเล็กและคุณสมบัติครบถ้วนครับผม ตัวนี้คือตัวเลือกอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวครับผม และก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ